แล้วก็อย่างหนึ่งคนยิวเนี่ย อย่างที่เรา ได้คุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขาก็คิดว่าการที่เขาได้เป็นลูกของอับราฮัมเป็นบุตรของอับราฮัมเนี่ย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปสวรรค์ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ค่อยจะใส่ใจมากเท่าไหร่แต่เขาอยากจะดูว่าพระเยซูเป็นใคร เพราะในข้อที่7เราจะเห็นว่าเขาพยายามจะดูว่าพระเยซูเป็นใคร ก็จึงไม่แปลกแตกต่างกันแล้วเมื่อเหมือนคนทั่วๆไปถ้าเราเห็นดาราเห็นผู้ที่มีชื่อเสียงเราก็อยากไปพบอยากจะเห็นใช่ไหมครับอันนี้เป็นลักษณะทั่วๆไป ลักษณะทั่วๆไป ดังนั้นครับ สิ่งที่ศักเคียสต้องการอยากจะพบก็คืออยากจะพบพระเยซูดูว่าพระองค์เป็นใคร ดูว่าพระองค์เป็นใคร เพราะฉะนั้น เมื่อพระองค์เสด็จมาถึงที่นั่นพระองค์ทรง รู้ว่า ศักเคียส เป็นคนหนึ่งที่ต้องการ ความรอดและชีวิตนิรันดร์ เหมือนกับที่พระองค์ทรงรู้จักเราเหมือนกัน พระองค์ทรงเห็นเรา พระองค์รู้ว่าเราต้องการความรอดและชีวิตนิรันดร์ แต่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่าจะหาได้ที่ไหน เราจึงไขว่คว้าไปเรื่อย ไปที่ต่างๆไปนมัสการไปอะไรที่ไหนที่เขาว่าดีก็อยากจะไปเพื่อที่จะมี ได้โอกาสไปสวรรค์ ไปทำความดีไปโน่นโน่นนี่เยอะแยะไปหมด ก็เหมือนกับศักเคียสเหมือนกันเหมือนกับเราเหมือนกัน แต่พระเยซูไม่ได้มองอย่างนั้น พระเยซูมองว่าศักเคียสเนี่ย เป็นคนที่น่าสงสารที่สุด เพราะเขา หนึ่ง ไม่ได้รับการต้อนรับจาก สังคม สอง เขาเอง ไม่รู้ว่า อนาคต ข้างหน้า วันสุดท้ายหลังจากที่จากโลกนี้ไป เขาจะไปอยู่ที่ไหน แต่คนอื่น คนยิวอื่นๆ เขา มีความรู้สึกว่าเขา มี อับราฮัมเป็นบิดา เขามีความหวังว่าเขาจะได้ไปสวรรค์โดยสิทธิของการเป็นลูก ได้รับการไปสวรรค์โดยสิทธิของการเป็นลูก เพราะ ฉะนั้น พระเยซูเมื่อเห็นศักเคียส เหมือนกับพระองค์เห็นเราทั้งหลาย เห็นเราทุกคน พระองค์ได้เรียกเรา พระองค์ได้เชิญเรามา ให้เรารับความรอดและชีวิตนิรันดร์ ซึ่งคนทั้งหลาย คนมากมาย ไม่เห็น ไม่ได้ เหมือนกับเพื่อนบ้านเราข้างๆบ้านเรา เขามาฟังเขาได้ยินเรื่องพระเจ้าเหมือนกัน แต่ เขาไม่สำเนียก เมื่อพระเจ้าเรียก ดังนั้นเมื่อสักกายได้ยินพระเยซูสักเคียสลงมาลงมาลงมา สักเคียสรีบลงมา ด้วยใจกระตือรือร้นและก็ด้วยความยินดี เขาลงมาด้วยความยินดี